สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 ครับ แข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนิน รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ ผลการแข่งขันในแต่ละ คู่ จะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ผลมวยคู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างเดอะสตาร์เพชรเกียรติเพชรครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เจอกับ โมฮัมเหม็ด การดัฟฟี่จากโมร็อกโกครับพิกัด140 ปอนด์ครับ ดูว่าทางด้านของเดอะสตาร์นี่ ต้นนี่ออกนำไปก่อนครับมีจังหวะที่หวดแข้งขวาครับแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องครับขณะที่โมฮัมเหม็ดเองก็พยายามที่จะ ออกอาวุธให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าดูความแม่นยำในการออกอาวุธนี่ จะไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับนี่มีหมัดพอได้ลุ้นบ้างเล็กน้อยครับทางด้านของโมฮัมเหม็ดครับ ขณะที่เดอะสตาร์นี่มีทั้งหมัดทั้งแข้งครับที่คอยเตะกวนใจทางด้านของโมฮัมเหม็ดไปเรื่อยครับ ก็พยายามที่จะงัดศอกมาเหมือนกันครับ นี่ฮะจับจับกดกดโอ้นี่พยายามที่จะสลัดหลุดออกมาครับ กรรมการก็เคี่ยวเหลือเกินครับสับตลอดครับมือนี่นึกว่าฟักลาบครับ <laughs> สับชกทีมากๆครับ กรรมการที่ราชดำเนินครับนี่ฮะพยายามจะเคี่ยวให้เกมมันดุเดือดครับ แต่ก็นี่ฮะ ต่อยไปจนกระทั่งนี่ ครบยกครับคู่นี้นี่ไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นครับ จังหวะจะสอกกลับแม่ เอา เดอะสตาร์เริ่มที่จะถอยมาคุมเกมบ้างครับ ขณะที่โมฮัมเหม็ดเองก็ เดินต่อเนื่องแต่ว่าอาวุธนี่ดูเบาครับ ต่อยก็ไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับนักชกจากโมร็อกโกรายนี้ฮะ นี่ครับเริ่มโชว์เริ่มฉายครับเดอะสตาร์ครับ โอ้ความพริ้วสุดท้ายระฆังดังขึ้นครับยกสุดท้ายครับ คะแนนนี้เอกฉันท์3เสียงครับเป็นทางด้านของเดอะสตาร์เพชรเกียรติเพชรครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชม มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับเรียกว่าเป็นคู่ที่ เดือดพอสมควรครับในเรื่องของกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับลูกหลานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เจอกับโทมัสอากิเร่จากอาร์เจนตินาครับพิกัด141 ปอนด์ครับ มาดูว่าทางด้านของเพชรดำนี่ห่างหายจากการต่อยในรายการ RWS ไป นานพอสมควรครับ กลับมาในภาคนี้นี่ความตั้งใจเต็มเปี่ยมแต่ว่าโดนหมัดเขาเริ่มมีอาการเหมือนกันครับเพชรดำครับดูครับ โอ้ดูคะแนนนี่ยกแรกนี่แพ้เขาด้วยครับ ยก2นี่มาทำคะแนน เอาชนะคืนได้บ้างครับ ก่อนที่จะได้ชิงดำกันในยกที่3แล้วมีจังหวะที่ โดนศอกครับสับอีกทีโอ้ หลับดำนี่เรียกได้ว่าเอาขอแเพชรดำนี่เรียกได้ว่าโดนแล้วก็มีอาการแกว่งไปเหมือนกันครับ แต่ด้วยธาตุทรหดยังดีอยู่ครับพยายามที่จะบวกจะแลกแล้วก็เดิน จับได้เนี่ยจับไปจับมาแล้วเข่ากว่าจะมาได้ครับช้าไปหน่อยครับตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาอีกทีพยายามกดดันแทงเข่าซ้ายครับ อาจจะไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับ ในทีมงานมากันเยอะครับ นำทีมโดยเสียโบ๊ทครับ ถอดมงคลแล้วก็มาบัญชาเกมอยู่ที่มุมด้วยครับเนี่ยครับ มีเสียวูบวาบเหมือนกันครับทางด้านของ เจ้าเพชรดำนะครับดูเอาไปที่วางแข้งซ้ายแล้วซ้ายอีกทีครับ แข้งซ้ายจะพานำชัยหรือเปล่าครับนี่ครับ พยายามที่จะกอดดูเสียโบ๊ทนี่พยายามที่จะตะโกนบอกให้แข็งใจสู้หน่อยครับ โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวมากัดฟันเต็มที่ครับเพชรดำครับ ดูว่าชัดเจนว่าไฟนี้เนี่ยร่างกายอาจจะยังไม่ 100% ครับสำหรับเพชรดำ เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ดีว่าได้ความ เก๋าเอามาช่วยครับ ประสบการณ์ครับ กดมาแทงก็อาจจะน้ำหนักไม่ค่อยมีแล้วครับ ช่วงท้ายๆปลายๆดูว่าแผ่วชัดเจนครับทางด้านของเพชรดำครับ สุดท้ายครับไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นตัดสินที่คะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยครับ2-1 เสียงครับ เป็นทางด้านของเพชรดำชนะไปแบบหืดจับแล้วก็มีเสียงฮือฮา ในสนามมวยเอาง่ายก็ได้มีเสียงโห่เหมือนกันครับ นี่ฮะจากแฟนมวยในสนามครับก็อาจจะ เห็นต่างจากการตัดสินของทางกรรมการครับและแฟนมวยอะไรครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่คู่ที่3ของรายการครับ เป็นทางด้านของสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับเป็นการชิงแชมป์ว่างเป็นชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่น ซูเปอร์ไลท์เวทครับ140 ปอนด์ครับเดิมเนี่ยจะต่อยกับทางด้านของดามพรัญชัยแต่ว่าดามนี่ ป่วยฮะเลยต้องได้เอาคู่นี้มาต่อยเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลแทนครับเจอกับฟลุกน้อยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อุดรเจอกับบุรีรัมย์ครับกลางแข้งซ้ายหลุดก็โดนเตะขวามาครับ สมิงเดชนี่อุดรครับฟลุกน้อยบุรีรัมย์ครับ อีสานเหนือกับอีสานใต้ย่องกันครับไปน้อง ตี โอ้กระเด้งตีเข่าขวาครับ สมิงเดชนี่ เรียกว่าเป็นตัวยืนในรายการครับ ขณะที่ฟลุกน้อยนี่วันนี้นี่โอ้โหมาจ่ายเต็มที่ครับโอ้วางแข้งขวาแต่ละทีนี่ไม่บังเลยครับโดนแข้งแต่ละทีนี่สะดุ้งครับทางด้านของสมิงเดชครับ โอ้มาดีจริงๆครับฟลุกน้อยวันนี้ฮะ กลายเป็น คะแนนตามแทบจะทุกยกกับทางด้านของ เจ้าสมิงเดชครับโอ้ออกอาวุธค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็ หลวมด้วยครับวันนี้ฮะ นี่ครับพยายามที่จะเดินแต่ดูแล้วนี่ อาจจะต่อยหลุดฟอร์มไปหน่อยครับไฟนี้ของทางด้านเจ้าสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับ เหนียบศอกนี่คือออกมานี่ง้างมานี่เห็นเลยครับ ฟุกน้อยนี่หลบรอตั้งแต่อยู่โคราชเลยครับ ง้างศอกมาแต่แถวขอนแก่นครับพี่น้อง สุดท้ายนี่คะแนนเป็นด้านของฟลุกน้อยครับ เอาชนะไปขาดลอย3เสียงเลยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เฉพาะกาลรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับ140 ปอนด์มาครองแล้วก็เดี๋ยวรอเจอทางด้านของดามพรัญชัยในโอกาสต่อไปนะครับ มาต่อกันที่ คู่ที่4ของรายการครับ เป็นธงน้อยวอสังประภัยครับนักชกจากศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เจอกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ นักชกจากจังหวัดสมุทรปราการ132 ปอนด์คือพิกัดน้ำหนักครับ ธงน้อยยาวเหลือเกินครับแต่พอโดนลูกแก้ลูกเก่าของนั่นเขี้ยวพยัคฆ์นี่วันนี้เอาแน่ โอ้โดนกระจับครับจังหวะนี้กรรมการบอกให้ลุกแต่ ทรงสีจุกอยู่ครับพี่น้องเอานอนกิ่งอ้อมๆเลยครับ กรรมการต้องเบรกเกมแล้วเดี๋ยวดูภาพช้าเนี่ยเป็นจังหวะที่ยกเข่าซ้ายขึ้นมาแล้วก็ถักขาครับ ถากกระจับของธงน้อยนี่จังหวะนี้ครับ โอ้โห ดูฮะเจ้าตัวนี่ก็ แหมพักไปครับแล้วก็ กรรมการนี่ตัดคะแนนทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์1แต้มเลยครับเจ้าตัวนี้ถึงกับงงเหมือนกันครับ <laughs> นี่เป็นเขาเรียกว่ากติกาใหม่นะฮะ ใน RWS ครับ พอ แทงกระจับนี่จะมีแบบพักแล้วก็โดนตัดคะแนนครับสำหรับผู้ที่ทำผิดกติกาอย่างเขี้ยวพยัคฆ์ครับ อ่ะเท่ากับว่า คะแนนใน ยกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทางด้านเขี้ยว พยัคฆ์ถ้าจะให้เสมอเนี่ยต้องชนะในยกนี้ครับ จะเป็นคะแนน 9-9 ครับ แต่แล้วแต่รอดครับทางด้านของธงน้อยวันนี้นี่เรียกได้ว่า อาวุธนี่ไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ครับ โดนความเก๋าความ เหี้ยมเกรียมครับฝีมือของเขี้ยวพยัคฆ์นี่ไปไม่เป็นเลยครับธงน้อยวอสังประไพครับ อะไรไม่จนครับ ดูครับผิวเหลือเกินครับอ่ะครบยกสุดท้ายครับก็ ไม่มีนับนี่ฮะเจ้าพันพยัคฆ์ครับพี่ชายนี่ก็มีรายการแล้วนะฮะ27 มิถุนายนนี้ครับรายการใหญ่วันลุมพินี114ครับ มาปิดท้ายครับที่คู่ที่5ของรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์ครับรุ่นมินิมัมเวทหญิงครับ105 ปอนด์ครับเจ้าของแชมป์นี่ย่างเข้าไส้เลยครับมงกุฎเพชรเพชรพลาวฟ้าครับนักชกแดนใต้จากพัทลุงบุญนะสู้มือผู้นี้เจอกับดวงดาวน้อยลูกทรายกองนินครับนักชกจากกรุงเทพมหานคร มาดูฮะวันนี้จะเกิดอาถรรพ์ขึ้นกับ ลูกทรายกองนินอีกหรือไม่ครับน้องสาวสองคนไม่ว่าจะเป็นเงาพระจันทร์อย่างไอด้านี่มีโอกาสได้ชิงในมวยรอบ2คนครับ เรียกได้ว่าอกหักพ่ายทั้งสองคนนี้เป็นรายที่3ของ ตระกูลมวยลูกทรายกองดินครับ ดวงดาวน้อยที่มีโอกาสได้ชิงแชมป์ของเวทีราชดำเนินครับ จะอาถรรพ์แฮตทริกแพ้รวดหรือไม่ครับหรือจะเป็นคนที่ล้างอาถรรพ์ให้กับวงตระกูลของทางด้านของลูกทรายกองดินหรือว่าตระกูลมวยได้หรือไม่ครับแม่ แต่ดูจากรูปเกมเนี่ยมงกุฎเพชรเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับขณะที่ดวงดาวน้อยพยายามที่จะ ถอยหลังตั้งรับแต่รับเยอะแล้วก็ถอยเยอะไปหน่อยครับอาวุธนี่ออกน้อยครับคือพอจะจับในได้เนี่ยแกตั้งขวางอย่างเดียวเลยครับกลายเป็นมงกุฎเพชรเนี่ยพยายามที่จะ ดันแทงครับอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ได้ความขยันครับ นี่นะดวงดาวน้อยครับมีความเร็วครับแต่เนี่ยฮะไปประหยัดอาวุธเยอะไปหน่อยเนี่ยพอจะเข้าวงในแกตั้งขวางไว้อย่างเดียวเลยครับ ขณะที่มงกุฎเพชรนี่ พยายามที่จะแทงเข่าคือจะออกอาวุธอีกคนนึงพยายามที่จะกันอย่างเดียวครับเตะหลุดแล้วก็โดนจังหวะ2ครับ โอ้และที่สำคัญนี่ต่อยกัน5ยกครับยกละ2นาทีครับ ดวงดาวน้อยถอยแทบจะทุกยกครับคุณผู้ชมครับเหลือจะเชื่อครับ แม้ว่า3ยกผ่านไปแล้วเนี่ยคะแนนเป็นรองอยู่ก็ยังขึ้นมายก4แม่ก็ยังมาตั้งครับอยู่ผมก็ แปลกใจเหมือนกันครับนั่งดูอยู่ขอบเวทีว่าเอ๊ะทำไม ยังไม่เดิน <laughs> อ่ะก็อาจจะเป็น แผนเตรียมมาแบบนี้หรือเปล่าครับกับทางทีมงานของดวงดาวน้อยครับ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเตรียมแผนวางแผนพลาดหรือไม่ครับนี่ฮะช่วงท้ายไปปลายเริ่มที่จะ คิดได้ว่าต้องเดินนะสุดท้ายก็น่าจะไม่ทันเลยครับ คะแนนนี่ขาดลอยเลยฮะ3เสียงเอกฉันท์ครับ49 48แล้วก็50 45อีก2เสียงครับเป็นทางด้านของ มงกุฎเพชรเพชรพลาฟ้าครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ หลังจากที่คว้ามาได้จากกระทางพญาหงส์ครับเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับคู่นี้เนี่ยเมื่อ3ปีก่อนครับดวงดาวน้อยนี่เคยเอาชนะมาแล้วก็ไฟนี้นี่มงกุฎเพชรก็ ล้างตาได้สำเร็จนะครับแล้วก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ด้วยนะครับ เป็นบทสรุปผลการแข่งขันครับศึก RWS เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ